สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงต้นเดือนของการจัดส่งสินค้าของทางร้าน GT นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาดูกันคร่าวๆนะครับ ซึ่งจะมาพูดกันในส่วนของการจัดส่งสินค้านะครับ และการเก็บปลายทางนะครับ ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ หลังจากที่ว่าเงิน Digital Wallet ออกกันแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็มาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ในส่วนนี้ก็ ในช่วงวันนะครับ ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยเข้าใกล้ สิบจุดสิบ แล้วด้วย ก็พามาดูกันนะครับ ทุกคนว่าก่อนจะส่งเนี่ยมีการ set up ให้นะครับ แต่จะไม่ได้ตั้งสายไปนะครับ ทุกๆตัว เพราะว่าเกิดปัญหาเรื่องของการขนส่งนะครับ การคอหักกลับมาบ้างนะครับ ในส่วนนี้ก็จะไม่ได้ตั้งสายไปนะครับ ซึ่งสืบเนื่องกันไปที่การเก็บปลายทางนะครับ การเก็บปลายทางเนี่ยก็อยากจะขอร้องนะครับ วิงวอนทุกคนนะครับช่วยพิจารณากันนิดนึงนะครับ ในการที่ว่าจะสั่งซื้อสินค้าแบบเก็บปลายทางนะครับ ยิ่งพอเป็นในช่วงวันแล้วเนี่ยสินค้าจะมีความล่าช้านะครับ เพราะว่าหลายๆร้านเนี่ยทุกๆร้านเนี่ยจะมีออเดอร์กันที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ก็อยากจะให้ลูกค้าพิจารณากันนิดนึงนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะครับ ยิ่งเป็นสินค้าที่เป็นกีตาร์แล้วนะครับ ความเสียหายที่มีเปอร์เซ็นต์โอกาสเกิดขึ้นนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ